สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัญลักษณ์ของวันแม่ค่ะ เอ๊ะสัญลักษณ์ของวันแม่คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือดอกมะลิค่ะ แล้วเด็กๆสงสัยไหมว่าทำไมดอกมะลิถึงเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่คะ ถ้าอยากรู้ไปชมคลิปนี้เลยค่ะ
ทำไมดอกมะลิจึงเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ เคยสังเกตกันหรือเปล่าว่าทำไมดอกมะลิจึงเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ เพราะอะไรลูกๆต้องมอบดอกมะลิแทนความรักความห่วงใยที่มีให้กับคุณแม่
ไม่รู้ครับ ไม่เคยสังเกตเลย
การที่ใช้ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ ก็เพราะว่าดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ และคนไทยก็ถือว่าดอกมะลิเป็นดอกไม้มงคล นิยมเอาดอกมะลิมาร้อยเป็นพวงมาลัยเพื่อบูชาพระ และดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ส่งกลิ่นหอมไปไกลและหอมได้นาน อีกทั้งยังออกดอกได้ตลอดทั้งปีนอกจากนี้มะลิดอกแห้งก็ยังสามารถใช้ปรุงยาหอมใช้บำรุงหัวใจได้เป็นอย่างดี ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ลึกซึ้งที่แม่มีต่อลูก เป็นความรักที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีแต่ความชุ่มชื้นใจดั่งความหอมของดอกมะลินั่นเอง ประเทศไทยเริ่มจัดงานวันแม่ครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2486 ณ สวนอัมพร ต่อมามีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการวันแม่จนกระทั่งในปี พ.ศ. 2519 คณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เห็นว่าควรกำหนดวันแม่ให้แน่นอนโดยให้ถือว่าวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถวันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติและกำหนดให้ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้วว่าดอกมะลิคือสัญลักษณ์ของวันแม่ วันนี้ Kru P'Tar จึงให้เด็กๆประดิษฐ์ดอกมะลิด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ ส่วนภาษาพาเพลินให้เขียนตามรอยประคำว่า แม่ขา เมื่อเด็กๆทำ2กิจกรรมนี้เสร็จแล้ว เด็กๆก็ส่ง Kru P'Tar ทางห้องเรียนคลาสสตาร์ทและไลน์กลุ่มห้องเรียนค่ะ ครูประจำชั้นของทุกห้องรอชื่นชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ ก่อนจากกันวันนี้ Kru P'Tar มีบทเพลงเพราะๆให้เด็กๆได้ฟัง เด็กๆอย่าลืมไปฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Kru P'Tar ขอลาไปก่อนแล้วค่อยพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่รักหมดเต็มหัวใจให้ฉันตลอดเวลา คนคนนี้อบรมสิ่งดีล้ำค่าสั่งสอนด้วยใจเมตตาความรักไม่เคยน้อยไป แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจจึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนม แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจ จึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เเดือนกี่ปีพ้นผ่าน ให้รู้นานเท่านาน ไม่คิดลืมค่าน้ำนม